ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านหรูของพี่อู๊ดเป็นต่อราคา 14 ล้านบาทค่ะ บริเวณทางเข้านะคะ ก็หรูหราระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม ภายในโครงการก็มีแต่บ้านใหญ่ๆหรูๆมากมาย แต่ใครจะรู้ว่าภายนอกที่สวยสดงดงาม ภายในกลับมีปัญหาจุกจิกมากมายเลยค่ะ วันนี้ปอเช่มาหาพี่อู๊ดเป็นต่อเลยเนาะหลังจากที่พี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยโพสต์ภาพว่าบ้านตัวเองมีน้ำรั่ว นี่คลิปนี้เลย พอมาถึงค่ะ ก็เพิ่งได้รู้ว่าไม่ใช่มีแค่จุดนี้นะคะ ที่มีการน้ำรั่วเกิดขึ้น ดูสิทุกคนขนาดกะละมังรองแล้วน้ำก็ยังนองเต็มพื้นอีก ฝ้าก็บวมขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะหล่นลงมาเมื่อไหร่ นอกจากจุดนี้พี่อู๊ดก็ไปชี้ให้ดูเลยที่ห้องนอนทุกคนนี่พองเหมือนกันน้ำซึมเหมือนกัน แล้วก็มีที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็โรงรถ แล้วก็ประตูหน้าบ้าน พี่อู๊ดบอกเลยว่ากลุ้มใจมากซื้อบ้านมาเนาะราคา 14 ล้าน แต่ต้องมานั่งหวาดระแวงทุกคืนที่ฝนตกเพราะไม่รู้ว่าจะไปรั่วตรงจุดไหนอีกเนี่ย ทุกจุดที่ปอเช่ถ่ายมาให้ดูก็ 4 จุดเข้าไปแล้วนะ นี่พี่อู๊ดลงทุนใช้โดรนบินเองเลย ปรากฏว่าเขาเข้ามาแก้เป็นไง เอายาแนวแบบถูกๆมายาแนวแบบนี้ทุกคน แก้มา 10 ครั้งแล้วนะ ไม่หายเลย แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาดูแลอีกรอบแล้วค่ะ